你好，
你好。
你好吗？
我很好，你呢？
我也很好。
再见。
สวัสดีครับ มาเรียนรู้ภาษาจีนกับโจ้เหล่าซื่อวันนี้เราจะมารู้จักกับการทักทาย ภาษาจีนนะครับ การทักทายเป็นภาษาจีน เราจะทำอย่างไรกันบ้าง นักเรียนได้ศึกษาในคลิปวิดีโอเบื้องต้นไปแล้วนะครับ การทักทายของภาษาจีนนะครับ เป็นการทักทายอย่างที่นักเรียนได้ยินไปนะครับ นั่นก็คือคำว่านะครับ นี้ห่า นะครับ นี้ ห่า นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับนี้ห่า นะครับนี้ห่าแปลว่านะครับ สวัสดี นะครับ เมื่อมีคนกล่าว ทักทายเราด้วยภาษาจีนว่านี้ห่าให้นักเรียนตอบการทักทายนี้ด้วยคำว่าหนีห่าเช่นกันนะครับ ให้ตอบคำว่าหนีห่าเช่นกันนะครับ เมื่อเราทักทายเป็นภาษาจีนแล้วก็จะมีการ ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ เราจะถามแบบนี้ครับ นี้ ห่าว มา นี้ห่าวมา เธอ สบาย ดี ไหม นี้ห่าวมา นะครับ เวลาเราจะตอบ ในเรื่องของการถามนะครับ ด้วยคำถามว่านี้ห่าวมาให้เราตอบแบบนี้ครับ我很好你呢我很好你呢นะครับ ซึ่งหมายความว่า ฉัน很好สบาย ดี มาก你呢เธอล่ะ ฉันสบายดีมากเธอล่ะ นะครับ 我也很好นะครับ我也很好ฉัน ก็ สบาย ดี มาก นะครับ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะถามสารทุกข์สุขดิบนะครับเราจะถามแบบนี้นะครับ你好吗你好吗เวลาตอบ我很好你呢我很好你呢และตอบกับคำถามของ你呢ว่า我也很好我也很好นะครับ再见再见นะครับหมายความว่าพบกันใหม่ นะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับการเรียนภาษาจีนการทักทายเบื้องต้นนะครับครูก็อยากฝากไว้นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้สถานการณ์จะไม่ปกติแต่เราก็สามารถนะครับที่จะเรียนรู้และอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ แล้วพบกัน ในคลิปหน้าครับ再见。